1 2 3ว้าว รู้จักช่องเจ้านนท์ไหมครับ JAO เป็นว่า NON
ไม่รู้จักครับ
โอ้ยถ้ายังไม่รู้จักเนี่ยไปกดปุ่มติดตามข้างล่างนะครับผมตรงนี้ตรงนี้กดยังครับตรงนี้นะตรงนี้เลยตรงนี้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่กับในเกม parkour นะครับผมก็คือเป็นด่าน parkour แบบ free runing นะทุกคนนี่เป็นแนวแบบ free running เลย ปึ๊บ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 เราก็ต้อง มันจะเป็นแบบว่านี่ขึ้นอย่างนี้ปึ๊บนี่มันจะกระโดดได้ด้วยนะ เป็นไง โอ้ โน นี่เราเริ่มไปกันเลยดีกว่าอย่ารอช้าทุกคน ไปเลยหนู เอ้ยลงแบบสวยงามครับผม ปุ้มเขาบอกว่าให้ปีนตรงนี้ เฮ้ย เป็นไง parkour แบบนี้ดู โอ้โหต้องโดดละคนเราต้องโดดละเห็นสีแดงไหมเห็นสีแดงไหมถึงไหมถึงไหมนี่ ใครกลัวความสูงอย่าเล่นเกมนี้นะทุกคนน่ากลัวมาก ไม่ถึงอะไรเนี่ยอ๋อ โอเค ว้าวแปะเขาพอดีนี่ดู นี่คือ parkour แบบ free running นะทุกคน อารมณ์ให้อารมณ์แบบ โอ้โหไม่อยากไปเลย ไปทางไหนดีอะ ไหนดีน่ากลัวทุกทางเลยนะเนี่ย โอ้โหใครจะไปได้เนี่ย ทางเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นนะ ผมจะลงไปแล้วนะ1 2 3ลุ้นกัน โห ไม่ถึง สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กับ เฮ้ย นี่ parkour แบบ free runing นะครับผมดูสิ นั่นคืออะไร นั่นก็คือตึกนี่ก็คือตึก นั่นก็คือตึก นี่ผมก็สไลด์ไปได้ทุกที่เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก มาเรามาลุยกันดีกว่าเฮ้ยจุ๊บ ปึ๊บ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 ตึ๊ด ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 ปึ๊บปึ๊บ นี่เล่นแบบความเร็วสูงครับผม ต้องไปทางนู้น ต้องไต่ไปไต่ไป ขึ้นสะพาน แล้วก็ กระโดดชึบเกาะ ขึ้น กระโดดขึ้นมานี่ เฮ้ยปุ๊บ จุดหมายเราอยู่ตรงไหนดิ หมายเราอยู่ตรงไหนครับ ตอนนี้มีเคนอยู่หนึ่งเคนครับผม ฝั่งนี้มีอะไรเฮ้ยฝั่งนี้มันมีสีเขียวด้วย ไปทางนี้ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บโอ้โหแบบ free running เลยครับอึ๊บจุ๊บโอ้โห free running เลยนี่ โอ้โห เรื่องเอาเรื่อง ปั๊บปั๊บปึ๊บปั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 ๊บ ว่านะเราต้องไปตึกสูงๆแบบนี้ดีกว่ามันจะได้ดูวิวดีๆ ลงผิดลงผิด เดินช้าเลยตอนนี้เจ็บขา เราเห็นมุมแล้วเราเห็นมุมแล้ว
Run.
เฮ้ยว้าว น่าแอะเลย อะไร เนี่ย ทำไมมันไม่ถึงเนาะ โอ้ไม่ถึงแน่นอนไม่ถึงแน่นอน จะดูก่อนนะลงไปทางไหนดีครับ ตอนนี้ เฮ้ยมีทางให้ลงด้วยนะทุกคน เห็นไหม ทางเดิมเปล่า สังเกตก่อนสังเกตการ คือตอนนี้ เฮ้ยจุ๊บอ้าวทำไมเบี่ยงเข้าอ่ะ ปีนได้อยู่ อี เฮ้ยหลุด เกี่ยวก่อนเดี๋ยว จะลงไปยังไงอ๋อมีถังขยะอยู่ โอ้โห นี่พอดีครับตอนนี้เราต้องกระโดดไป สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเรียบร้อยแล้ว ฮัจจ้า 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 ยายาไม่ถึงครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ล่วงอีกแล้ว มีกี่ชีวิตจะพอเนี่ยเกมนี้ มาครับทุกคนตอนนี้ผมจะเล่นแบบตั้งใจแล้วนะ ถึงเหรอ ไม่ลองไม่รู้ดิไม่ลองไม่รู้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  ไม่ลองไม่รู้ไอ้ แอะเอาใหม่ทุกคนหาจุดก่อนหาจุดวิ่งก่อน ตามเมื่อกี้ไปทางนี้แล้วใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่ทีนึง เฮ้ย นี่กิ้งพอดีเป๊ะสวยงามครับ ตอนนี้คือเรา ผมกะจะปีนไปทางนู้นเลยนะ จะไปได้เหรอสูงแล้วเนี่ยแล้วมันยากด้วย ทางไหนน่าไปเนาะ นี่เลยครับทุกคน หาทางดีๆไป หาช่องแล้วก็กระโดด เรียบร้อย เสียว ตึก เรียบร้อย ยังไงต่อ โห เอาเดี๋ยว ยากแท้ ทางนี้เหรอ อ๋อเจอแล้ว สโลไลท์ อะไรอ่ะ อ๋อให้ปีน จากนั้นเนี่ยเราก็ลุย นี่ไงที่ตอนนั้นเรามาไม่ถึงไง อย่างนั้นท้าทายกว่านะ วู้ฮู้ สุดยอดเลย เฮ้ย เรามีทางเลือกอยู่2ทางครับผมว่า ทางเดียวสิ ตึกนี้เท่านั้นตึกนี้เท่านั้น ตึกนี้เท่านั้น เฮ้ยโดดแล้วไปโดดแล้วโอ้โหเกือบตายเกือบตาย เกือบตาย โอ้ my god ไปลุยต่อ อย่ารีรออย่ารอเร็ว อย่ารีบดิ้งอย่าดุกลน เฮ้ย ไม่ ล่วงอีกแล้ว พื้นขาวดีนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผิดทาง นี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยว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  เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ หนึ่ง สองสาม ว้าว คือทางไหนครับ โอ้โหนู้นเลยเหรอ เดือนนู้น โอ้ยถึงไหมเนาะลองดู1 2 3ไปเลย เฮ้ยเกือบล่วงเกือบล่วงแล้วไอ้หนู เฮ้ย โอ้ นี่ใครกลัวความสูงเล่นเกม ขาสั่นเลยเนี่ย ปึ๊บ เดี๋ยวก่อน ขอลงไปก่อนเช็คพื้นที่ก่อน เอ้ยเกือบตาย อ๋อมันต้องไปทางนู้น นี่เลย คนถ้าปีนตึกที่สุดท้ายเลยจบ ถือว่าโหดจ้า เฮ้ยจุ๊บ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวหู ยังไม่เตรียมใจกระโดดเลย แล้วไปไงต่ออ่ะ เอ้ามันกลับมาที่เดิมเลย เฮ้ยถูกด้วย โอ้ คือตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ระดับหนึ่งแล้วนะทุกคนตอนนี้ ไปเลย ว้าว ไปเลย ว้าว ตื่นเต้น อยู่ไหน ข้างหลังเรา ไปเลย ว้าว ว้าวจริงๆ no โอ้โห ยากเหลือเกิน Parkour free running เฮ้ยจุ๊บ นี่ ตอนนี้ครับ ไปเลยไอ้หนูไอ้หนูอย่าเพิ่งล่วงไอ้หนูโอ้โหเกือบ ไอ้หนูไปเลย มานี่ เฮ้ยจุ๊บ นี่ เฮ้ยเดี๋ยว อย่า เกือบตายอีกแล้วครับท่าน ไอ้หนูไปก่อนนะ อย่า อย่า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  เฮ้ยเกือบ ไอ้หนูไอ้หนูอย่าเพิ่งร่วงนะไอ้หนูอย่าเพิ่งร่วงนะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับท่าน โอ้โห no no เฮ้ยได้แล้วโอ้โห กว่าจะทำได้ เดี๋ยว อะไรเนี่ย no way เฮือศพเด้งได้ วู้ฮู้ เย้ กว่าจะถึง นี่ คนดูตึกนี้ใช้ได้อยู่นะความสูงนี่สุดยอดเลย เกือบเทียบเท่าที่เราจะไปเลยนะเนี่ย เย้ โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้เกม parkour แนว free running เนี่ยก็กดไลค์กด Share กดติดตามให้กับช่องเจ้านนท์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย 1 2 3 ว้าว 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 ว้าว